สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มาพบกับผมครับชาเชี่ยวชาญครับกับแนวทางฟุตบอล สาม คู่ สาม สนามนั่นเองนะครับ เมื่อวานนะครับผม สาม คู่ที่ให้ไปครับ เริ่มที่ทางด้านซามโดเรียนะครับเมื่อวานนี้ก็เดสมอลเล่ครับเสมอไปที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็พลาดกันไปนะครับ ส่วนทางด้านคู่ที่สองครับด้านสเปเซียนะครับในสกอร์สูง สองจุดห้า นะครับเมื่อวานนี้ก็ สองสอง ครับก็ถือว่า win กันไปนะครับ ส่วนทางด้านคู่สุดท้ายนะครับเป็นทางด้านกาดิฟนะครับที่เล่นกับอาราเบสนะครับในลาลิก้าของสเปนนะครับกาดิฟก็ชนะทางด้านอาราเบสที่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับสรุปครับ สาม ตัวที่ให้ไปนะครับเข้าสองนะครับแล้วก็มาพลาดซามโดเรียนะครับตัวหนึ่งนะครับส่วนท่านใดครับที่อยากจะไปติดตามนะครับตัวเพิ่มเติมครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านตัว V นะครับรวมถึงทางด้านบอลสดของผมก็ใต้โปรไฟล์นะครับมีทางเข้านะครับหรือจะ add ไลน์มาที่ แอท ซี เอช เอ เจ็ดสาม ตัวนะครับ ซี เอช เอ แอทไซน์หน้านะครับเจ็ดสาม ตัวนะครับมีแนวทางให้ทุกวันนะครับส่วนวันนี้ครับสามคู่สามสนามผมหยิบยกมานะครับวันนี้มาจัดให้คอยติดตามเขาจะเป็นคู่ไหนไปชมกัน เริ่มกันที่คู่แรกครับผมหยิบยกไปท่านลีกวันของอังกฤษครับตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับแบล็กพูลครับทีมอันดับแปดของตารางครับพบทางด้านปอร์ตเวลทีมอันดับสิบสี่ของตารางนะครับแบล็กพูลนะครับเพิ่งตกชั้นมาทางด้านแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับแล้วก็มาเล่นลีกวันนะครับส่วนทางด้านปอร์ตเวลนะครับโอ้โหบอกว่านะครับเกมเยือนของพวกเขาเนี่ยยังดูมีปัญหาต่อเนื่องนะครับเกมเยือนครับแปดเกมครับต่อเนื่องครับแพ้ไปถึงหกเกมแล้วก็เสมอสองครับนัดที่แล้วนี่แพ้ให้กับทางด้านบาสลีไปอย่างเละเทะเลยเจ็ดประตูต่อศูนย์ครับยังมีปัญหาต่อไปครับสำหรับเกมเยือนวันนี้ครับ rate ออกมาที่ทางด้านเจ้าบ้านครับแบ็กพูลมาต่อที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ผมฟันธงให้เลือกเชียร์ทางด้านแบ็กพูลไปได้เลยครับทีมเจ้าบ้านน่าจะพิชิตสามแต้มได้สำเร็จนะครับ ไปกันที่คู่ที่สองครับผมหยิบยกไปทางศึกโปรตุเกสดิวิชั่นสองครับเป็นทางด้าน ยูดีโอลิเวเลเซ่นะครับพบทางด้านเฟเลเซ่ครับเตะในเวลาห้าโมงบ้านเรานั่นเองครับก็คู่นี้ครับจะมาวิเคราะห์เรื่องทางด้านสกอร์สูงต่ำนะครับผมไปเช็คนะครับจาก rate นะครับค่อนข้างที่จะเป็นขาขึ้นนะครับเปิดมาที่ สองจุดสองห้า นะขณะนี้ไปที่ สองจุดห้า เรียบร้อยแล้วนะครับผมไปเช็คดูนะครับประกอบกับการทำประตูทั้งสองทีมครับช่วงห้าเกมที่ผ่านมาต้องบอกว่านะครับค่าเฉลี่ยในการทำประตูค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับสองทีมนี้นะครับกองหลังครับดูมีปัญหานะครับเสียประตูค่อนข้างที่จะง่ายนะครับค่าเฉลี่ยในการเสียประตูของกองหลังนี่ทะลุเกือบสองลูกต่อนัดเลยทีเดียวนะครับวันนี้นะครับกับ rate ที่น้ำกำลังขาขึ้นนะครับ สองจุดห้า วันนี้ผมให้เลือกเชียร์ทางด้านสกอร์สูงนะครับคู่นี้นะครับผมเชื่อว่าสามเมล็ดนี่น่ามีนะครับคู่นี้นะไปคู่สุดท้ายครับเป็นท่านยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่สองนะครับเที่ยงคืนนะครับมัคคาบีไฮไฟจากอิสราเอลพบทางด้านสโลวานปาติสลาวาจากสโลวาเกียนะครับนัดแรกนะครับมัคคาบีไฮไฟนะครับบุกไปชนะทางด้านสโลวานปาติสลาวาไปที่สองประตูต่อหนึ่งครับวันนี้ครับขุมกำลังของทางด้านเจ้าบ้านครับต้องรอทดสอบความฟิตของทางด้าน โดเลสฮาชิซ่าครับกองกลางครับที่มีอาการบาดเจ็บครับจากการเล่นเลกแรกนะครับส่วนในตำแหน่งของกองหน้าคู่วันนี้จะใช้งานทางด้านฟาซี่ปิเอโลครับจากคู่ทางด้านเดียซาบานะครับลงผลึกสกอร์นะครับในแดนบนนั่นเองนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับพวกเขานี่ยังมีหวังที่จะเข้ารอบนะครับเพราะว่า ยังตามหลังแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะครับวันนี้นะครับในตำแหน่งของตัวผู้เล่นนะครับต้องรอทดสอบความฟิตอย่างทางด้านวิลาดิเมียร์นะครับไว้นะครับที่มีอาการบาดเจ็บนะครับส่วนทางด้าน ตำแหน่งของกองหน้าวันนี้จะใช้ทางด้านสามตัวผู้เล่นเลยครับบุกเต็มสูบนะครับหวังเพื่อที่จะชนะทางด้านมัคคาบี้ไฮไฟแล้วก็เข้ารอบไปได้นะครับวันนี้ทางด้านสามกองหน้าก็จะเป็นทางด้านซานดาคราฟลิกนะครับเซเปลูสลานี่นะครับอับดุลมาริสอาบูกาลีนะครับเป็นตัวผนึกสามกองหน้าในแดนบนนะครับซึ่งดูนะครับกับการเล่นนะครับในเลกแรกครับที่สโลวาปาซิลาวาเล่นในบ้านนะครับที่สโลวาเกียนะครับวันนั้นผมดูลูกเกมไม่ถือว่าสโลวาปาติลาวาเป็นรองทางด้านมัคคาบี้ไฮไฟแต่อย่างใดนะครับการครองบอลนะครับการยิงประตูนะครับดูดีกว่ามัคคาบี้ไฮไฟนะครับ แต่นะครับสโลวานไม่คมเองเท่านั้นนะครับวันนี้นะครับน่าจะแก้ไขในปัญหาจุดนั้นได้นะครับเรื่องการผลิตสกอร์นะครับผมว่าในเกมนี้นะครับเลทออกมาเป็นทางด้านมัคคาบี้ไฮไฟเปิดมาต่อที่หนึ่งลูกนะครับผมเชื่อว่าเกมนี้สโลวานปาติสลาวาพวกเขาไม่แพ้ถึงหนึ่งเมล็ดแน่นอนโอกาสที่จะเสมอก็มีพอสมควรนะครับวันนี้ผมให้เลือกเชียร์ทางสโลวานปาติสลาวาจากสโลวาเกียได้เลยนะครับสรุปครับสามตัวครับวันนี้แนวทางที่ให้ไปครับตัวหน้าช่องนะครับตัวแรกนะครับให้มองไปทางด้านแบ็คพูลครับจากลีกวันของอังกฤษครับตัวที่สองครับให้อยู่ทางด้านสกอร์สูงครับฟาเลนเซ่นะครับจากโปรตุเกสนะครับวันนี้ครับ สิบเจ็ดนาฬิกาครับ สองจุดห้า ไปได้เลยนะครับสกอร์บนนะครับส่วนตัวสุดท้ายครับให้ลองทางด้านสโลวันปาติสลาวาไปได้เลยนะครับผมว่าไม่แพ้เกินสองเมล็ดอย่างแน่นอนนะครับฝากไว้ด้วยครับสามตัวนะครับส่วนท่านใดครับที่อยากจะไปติดตามนะครับตัวทางด้านเพิ่มเติมนะครับบอลสดนั่นเองหรือว่าตัวทางด้านตัว V นะครับชุดโครงการสวยๆนะครับอย่างนี้นะครับเป็นประจำทุกวันก็ติดตามผมได้ครับที่ครอบครัวของเราครับใต้โปรไฟล์นะครับมีทางเข้าหรือ add ไลน์มาที่ แอท ซี เอช เอ เจ็ดสาม ตัวครับส่วนวันนี้นะครับจากกันแค่นี้ครับพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะครับขอบคุณครับ